สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาปลดล็อกตะเกียงอัปเดตล่าสุดในเกม Yokai Maze กันนะครับ ผมก็จะมาปลดล็อกตะเกียงทั้งสองอย่างครับ คือตะเกียงดาบ แล้วก็ตะเกียงพระอาทิตย์นะครับ อันนี้คือมาใหม่ล่าสุดเลย ส่วนตัวดาบนั้นอาจจะเป็นของเก่านิดนึงนะครับลุยกันเลยนะครับ ก็จะอยู่ใน Payment Made เลยครับผม ทั้งสองไอเทมเลย ผมจะหาพระอาทิตย์ก่อนนะครับ เริ่มเกมมาให้คุณผู้ชม มาที่แถวเนินๆครับ มันก็จะมีชิ้นส่วนพระอาทิตย์ให้เก็บนะครับ การจะทำ quest นี้ได้ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมทำภารกิจหลักให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็เบี่ยงขวามาโอ้เกมกระตุกนิดนึง เพราะว่าทางออกมันจะมีชิ้นส่วนพระอาทิตย์ที่เป็นตรงกลางเลยครับ อันนี้สำคัญมาก ใช้เป็นตะเกียงโมไอละกัน มีอัปเดตมามากมายเลยครับ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือข้อมูลครับ ก็จะมีคำบอกใบ้ให้โดยที่ไม่ต้องหาเองนะครับ นี่ก็สองอันแล้วเนาะ ค่อยไปละกันเบี่ยงตามทางผมได้เลยครับ สามารถปรับความเร็วคลิปของผมได้ potion ก็ยังอยู่นะ เครื่องหมายตกใจคือทางออกนะครับ โอ้ตกใจ อันนี้เป็นรูปปั้นนะครับ เดี๋ยวแอบก่อน จะต้องหยิบดาบมาวาง แล้วก็จะได้รับตะเกียงรูปดาบเลยนะครับ แต่ตอนนี้ดาบเต็มแล้วจะต้องหาห้องว่างเนาะ มันก็จะลิงก์มาตรงกลางเลยครับไอเทม เดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยครับ หนีก่อน ไม่ จุกเลย เร็วเข้าทางออก เกือบแล้ว นี่ครับ ชิ้นส่วนพระอาทิตย์ นี่ก็ได้เหรียญมาแล้วครับ เป็นเหรียญเวอร์ชั่นใหม่ครับ ถ้าคุณผู้ชมได้แล้วไม่เป็นไร ศัตรูเยอะมาก ระวังโดนดึง เบี่ยงขวาไปต่อเลยนะครับ เวอร์ช่วยด้วย โย มุมจ้าเอกค่อนข้างเยอะมากเกมนี้ สเต็ปเท้าค่อนข้างเบาอยู่ แนะนำให้เปิดเสียงก็จะช่วยได้นะครับ เบี่ยงขวาไปต่อ ชิ้นส่วนพระอาทิตย์อันถัดไปนะครับ อยู่มุมนี้เลย ตรงไปต่อด้านหน้าครับผม ผมจะเน้นภารกิจนี้เป็นหลักนะครับ อันนี้จุดยากแล้ว ตรงนี้เคลียร์ safe zone ด้านหน้านะ เดี๋ยวไปเก็บทางขวาด้านในก่อน ตามตัวละครเพื่อนไปก็ได้ ทางสะดวกนะ ด้านในสุดเลยครับ แล้วก็แถวจุดเริ่มต้น แล้วก็กลางแมปชิ้นหนึ่งนะครับ นี่เป็นจุดเสี่ยง โอ้โชคดีไม่มีใครเข้ามา ตรงตามทางได้เลย เก็บ stamina แป๊บนึง ไม่อยู่มุมจะเอครับ วิ่งรอบนอกไว้ เบี่ยงซ้ายเพื่อความปลอดภัย โอเคครับ มีคนนำให้อยู่เสียงซามะ แอบเร็ว เกือบ อุ้ย หมดหรือยัง ตูม เพื่อนล่อมานะครับ ปึ๊บ โอเค ชิ้นต่อไป แท่นนี้ก็จะเป็นที่วางดาบนะครับ แต่ว่าทำไปกันหมดแล้ว คล้ายๆเกียร์เลยครับ หาจังหวะที่คนน้อยๆแล้วก็เอาดาบไปวางตรงรูปปั้นในช่วงแรกได้เลย แต่ถ้าคุณผู้ชมพลาดจะต้องมาเก็บใหม่นะครับ ก็จะมีจุดใกล้ๆละกันที่เก็บได้ง่ายที่สุดเนาะ ตัวขอสามารถค้าง มันหลอก โอ้โห ไม่น่าไปเลย นี่ครับก็จะได้ทรงนี้เลย ไปซ้ายต่อ เปลี่ยนตะเกียงก่อน อ๋อไม่ต้องไปแล้วครับ เพราะว่าเคลียร์หมดแล้ว ก็มาตรงกลางครับ แล้วก็ทำการตรงไป
Nope.
เลี้ยวขวา โอ้ไม่ใช่ อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ ครบแล้วครับ
Yes!
แล้วก็เปลี่ยนขวาไปได้เลยครับ ไปที่จุดเริ่มต้นก่อนก็ได้ จะได้ไม่สับสนนะครับ เปลี่ยนขวาไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตามมานี่โดนทุกรอบเลยเนาะ ก็จูงไม่ได้เหมือนเดิมครับ มีใครตามมา เช็คดีๆ ร้อยหายเชสตีมนะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเลย นี่ครับครบแล้ว จากนั้นให้คุณผู้ชมกด E ได้เลยครับ แล้วรอตัวละครวาร์ป จังหวะนี้สามารถที่จะไปหาจุดหลบได้เลยครับ พอเวลาไฟขึ้นครบทุกอันครับ ตัวละครคุณผู้ชมก็จะวาร์ปไปเองเลย ก็อยากจะไปดูนะครับ มันจะมีแสงทุกอันแล้วก็วาร์ปไปเลยครับ ปุ๊บยิงแบบเท่ๆ ปริ้งเรียบร้อย หยิบได้เลยครับ เท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้รับตะเกียงมาใช้เลยนะครับ สามารถใช้งานได้ทันที นี่ครับ แสงสว่างกำลังดีเลยครับ กว้างครับกว้าง แต่ว่ามันไม่ส่องไปด้านหน้า มันจะส่องโดยรอบ แต่ถ้าให้คนอื่นใส่ดูจากคนอื่นมันเท่อยู่นะ ก็จะเหลืออีกไอเทมหนึ่งนะครับ เป็นไอเทมดาบ ผมก็จะพาเก็บดาบแล้วกันที่ใกล้ที่สุดเลยนะครับ มาเก็บได้ทุกรอบเลย เริ่มเกมมาก็เบี่ยงซ้ายไปเลยครับ อันนี้เป็น step ที่คุณผู้ชมแนะนำด้วยนะครับ รู้สึกว่ามันไวดีเนาะ เปิดประตูก่อนถ้ามาครั้งแรกครับ โอเค โอ้แย่ละยิบ โอ้มีคนล่อให้โชคดีไป นี่ได้มาแล้วครับคาตาน่า ตอนนี้ในห้องมีอยู่กันสองคนนะครับ ก็ตุกอีกแล้ว มันน่าจะโหลดฉากอะไรบางอย่างเนาะ ซามะ ไม่ หนีเร็ว โอ้โหรอดจากซามะเฉยเลยรอบนี้ มาที่จุดเริ่มต้นนะครับ จากนั้นก็เบี่ยงขวาไปต่อเว้ย อือหือ มุมจะเอเต็มๆเลย แล้วก็อีกมุมนะครับที่ผมแนะนำทางขวา
Oh no!
ทางหลักก่อน คือศัตรูมันกวนมากเลยครับ ถ้าเล่นกันคนน้อยๆเบี่ยงขวาไปนะครับ หยิบดาบมา แอบก่อนเหมือนได้ยินเสียงเท้าตัวละคร ปึ๊บเคลียร์ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ เป็นจุดวัดดวงนิดนึงครับ ถ้ามีศัตรูก็ลำบากนิดนึง โอเคยูมะ เดี๋ยวก่อน ใช้พลังงานแป๊บนึง ไปมุมจ่าเอนะ ไปเร็วเข้า ตรง เปลี่ยนเส้นทางละกัน ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลยครับ ใกล้ดี ตอนนั้นมันจะอ้อมไปนิดนึง นี่ครับ รูปปั้นกด อี ได้เลยครับ ฟึบ เรียบร้อยครับ เท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้รับตะเกียงไปใช้เลยนะครับ มันก็คือดาบนั่นแหละ ตอนนี้มันเคลื่อนที่แล้วชิดขอบไว้ว้าวโอ้ทางตันช่วยด้วย ไปเร็ว เว้ย <laughs> แล้วก็จะขึ้น object เป็นหนึ่งเลยนะครับ ก็คือรอบหนึ่งก็จะได้ประมาณหกคนนะครับ ลักษณะก็จะเป็นดาบแบบนี้เลย อันนี้เป็นมุมมองแบบคนเดียวนะครับ ฟึบแสงสว่างกว้างเหมือนกันนะ ไปดูไอเทมที่ได้กันมาเลยนะครับ เริ่มจากไอเทมแรกนะครับ อันนี้เป็นตะเกียงรูปดวงอาทิตย์ครับผม ความสว่างค่อนข้างกว้างครับผม อาจจะมีการย้อนแสงบ้างครับ ถ้าผมวางไปมันคือมันจะมองไม่เห็นเลย แต่รูปทรงดูโอเคเลยครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อันนี้เป็นตะเกียงดาบ อันนี้ผมไม่ต้องใช้ไฟช่วยเลย ความสว่างโดยรอบครับผม แล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็นรูปดาบ แล้วก็มีควันสีขาวๆนะครับ เอฟเฟกต์กว้างอยู่นะครับ เป็นไอเทมที่เท่อยู่เหมือนกันนะ ก็จะมีตะเกียงอื่นๆด้วยนะครับ ที่ผมยังไม่แนะนำคุณผู้ชม ไว้รอดูกันต่อใน อี พี ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ